คุณก็เป็นประชาชน คนที่คุณพูดกับคุณก็เป็นประชาชนแล้วคุณจะมาอ้างพวกคุณได้ยังไงอ่ะ ถูกไหมล่ะ
และขบวนการนี้ก็ยังมีต่อเนื่องเลยนะคะ ในการที่เข้าไปพี่ใหญ่ใช้คำนี้ได้ไหมล้างสมองอ่ะคือเลือกกลุ่มเยาวชนเลยนะ
ได้
มาแล้วกับคอลเลกชันสุดพิเศษที่แฟน TOPNEWS ไม่ควรพลาด กับจงรักภักดีคอลเลกชันเซ็ต หนึ่งเซตมีเสื้อโปโลหนึ่งตัว เสื้อยืดคอกลมหนึ่งตัว เลือกได้หนึ่งสี สีเหลืองหรือสีม่วง และหมวกแก๊ปอีกหนึ่งใบ เพียงเซตละ หนึ่งพันสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือ Line at Top Shopping
ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ TOPNEWS ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป
รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรค่ะท่านได้มีการโพสต์ไว้ เรื่องของพฤติกรรมที่ผ่านมาของเยาวชนคนที่ออกมาทำผิดกฎหมายต่างๆนะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่เป็นเสียงสนับสนุนของพรรคก้าวไกลเอาพูดตรงๆเลยนะแล้วทางพรรคเองไม่เคยออกมาห้ามปรามเลยนะพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็แสดงความห่วงใยที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ท่านก็พูดไปถึงว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติมีทัศนคติมีความเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้เป็นเสรีภาพที่ต้องกระทำได้ลองมองย้อนไปในช่วงสามปีที่ผ่านมาเยาวชนที่เป็นสาวกของลัทธิสามนิ้วล้วนมีพฤติกรรมและความเชื่อแบบนี้ที่หนักหนาสาหัสคือมีผู้ใหญ่ที่เป็นนักวิชาการบางคนให้ความเห็นที่ผิดเพี้ยนเช่นการที่ม็อบเผาสินทรัพย์สินสาธารณะไม่ใช่ความรุนแรงแต่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นผู้นำลัทธิสามนิ้วบางคนแสดงความเห็นว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความผิดเพียงเป็นการเผาทรัพย์เท่านั้นเป็นต้นค่ะแล้วท่านก็พูดถึงนะคะบอกว่าน่าสนใจว่ารัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะยอมรับหรือไม่ว่ามีขบวนการนี้อยู่ ก็คือในโลกโซเชียลปั่นหัวใส่ชุดความคิดต่างๆให้คนรุ่นใหม่นั่นนะคะพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจะยอมรับหรือไม่ว่ามีขบวนการนี้อยู่ถ้ายอมรับจะมีแนวทางจัดการขบวนการนี้หรือไม่อย่างไรและจะจัดการได้ดีกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือไม่หรือเพียงขอให้ได้เป็นรัฐบาลเป็นพอทั้งหมดได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมค่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมดู
อาจารย์หริรักษ์ค่ะ
แล้วดูนะถ้าภาพนี้เนี่ยขึ้นมาก็ดีเลยนะ
อืม
ภาพที่คุณไปลุยตลาดตลาดในที่ที่อันนี้ตลาดเอกชนด้วยนะ
ตลาดเสรีเออใช่ค่ะ
ตลาดเอกชนด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าได้ไหมพื้นที่สาธารณะพื้นที่ของประชาชนที่มีสิทธิ์ที่จะเดินใช่คุณมีสิทธิ์เดินแต่สิ่งที่คุณเดินเนี่ยคุณไม่ได้ไปซื้อข้าวของไปจับจ่ายใช้สอยไปนั่งกินใช่ไหมไปทำกิจกรรมนั่งกินร่วมกันแต่คุณไปทำอะไรคุณไปหาพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ไปเอาใบปลิวไปโจมตีเจ้าของตลาดอันนี้นะยังโจมตี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นสวเนี่ยแล้วคุณไปเถียงแม่ค้าอ่ะขอขอเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ยจากเสียงจังหวะเนี้ยอ่ะขอสักนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
ของอาจารย์เขาเนาะ
อ๋อใช่ก็เป็นเรื่องของเจ้าของเขาด้วย
แต่อันเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของเขาถ้าคุณจะมาแจก
ใช่ก็เป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ของเขาด้วยเพราะว่าเขารับเงินสองด้านด้วย
ต้อง รับอนุญาตจากเขาก่อน
อ๋อก็ผมก็เรียกให้เขาไปโหวตนายกอะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ไปโหวตนะครับวันที่สี่
อันนั้นก็เรื่องของเขาอีกแหละเพราะว่า
อ๋อเป็นเรื่องของเราทุกคนครับเป็นเรื่องของเราทุกคนแล้วคุณลองคิดสภาพว่าเขารับเงินจากเราแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ไปโหวตนายกแล้วเขาก็ทำงานที่อ่าตรงนี้ได้ถูกไหมแล้วมันไม่แปลกหรอกครับที่เราจ่ายเงินภาษีให้เขาแล้วเขาก็รับเงินจากสองด้านเนาะแล้วทำไมเขาถึงโหวตนายเขาไม่ไปโหวตนายกตรงนั้นล่ะ
ดำเนินคดีหมดเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นหลักฐานหมดแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นไง เลยคิดดูสิคุณก็จะอ้างอะไรอ้างจากชุดคำพูดที่คุณถูกเห็นในออนไลน์ไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาษีเราจ่ายภาษีให้เงินภาษีเราแต่ทำไมคุณไม่ไปทำหน้าที่
อืม
ของคุณแล้วคุณก็มามาทำไมคุณก็มากดดันเขาคุณก็มาหาพ่อค้าแม่ขายมาประกาศจับเขาเนี่ยมาตามตัวเขาไปเนี่ยบอก
ข่มขู่คุกคาม
มาคุกคามเขาเนี่ยเนี่ยดูสิมันใช่ไหมล่ะ
อืม
ชุดความคิดแบบนี้แล้วคุณก็ไปพูดอย่างเงี้ยเออาร์ก็มาจากประชาชนคุณกินเงินภาษีเราทำไมคุณไม่ไปทำหน้าที่ แล้วเป็นไงพอเรื่องของเขาบอกไม่ใช่เรื่องของเขามันเป็นเรื่องของประชาชน
อืม
ใช่มันก็เป็นเรื่องของประชาชนคุณก็เป็นประชาชนคนที่คุณพูดกับคุณก็เป็นประชาชนแล้วคุณจะมาอ้างพวกคุณได้ยังไงอ่ะถูกไหมล่ะ
ใช่ และขบวนการนี้ก็ยังมีต่อเนื่องเลยนะคะ ในการที่เข้าไป เอ่อ พี่ใหญ่ใช้คำนี้ได้ไหม ล้างสมองอ่ะ คือเลือกกลุ่มเยาวชนเลยนะ
ได้
เพราะว่ามีเหตุการณ์นะที่เขาจะมีการจัดเสวนาการเข้าไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะ
เนี่ย
คุณสมชายแสวงการค่ะ ได้มีการโพสต์ Facebook นะ แล้วก็มีหลักฐานเลยนะว่าเขาเตรียมจัดงานกันที่ไหนอะไรยังไงบ้าง คุณสมชายบอกว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องมองไม่เห็นปัญหาหรือไม่กล้ามอง การจัดตั้งเยาวชนคนหนุ่มสาวด้วยหลักสูตรจัดตั้งทำนองนี้ หากเป็นการบ่มเพาะต้นกล้าประชาธิปไตยแบบสร้างสรรค์คงเป็นเรื่องดี แต่หากเป็นการจัดตั้งยุวชนที่ผิดเพี้ยน เหมือนแก่นแกนยุวชนที่ผิดพลาดในอดีต ที่ถูกบ่มเพาะความคิดรุนแรงด้านลบมุ่งเป้าทำลายล้าง ที่เคยทำลายล้างผู้คนมานับล้านล้าน เราคงเศร้าใจและยากจะคาดเดาผลที่ตามมา คำถามว่าหน่วยงานรัฐที่มา ที่มีหน้าที่ได้เข้าไปสอดส่องสังเกตการติดตามการจัดอบรมหรือการจัดตั้งดังกล่าวหรือไม่ ทำผิดหรือทำถูกหรือผิดกฎหมายบ้านเมืองเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องหลักคือการช่วยกันทำหน้าที่ในการให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้ด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจที่สร้างสรรค์ถูกต้องยิ่งกว่าครับ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องเร่งลงมือใส่ใจแก้ไขก่อนจะสายค่ะ
อืม
แล้วคุณสมชายก็โพสต์นะคะว่าแบนเนอร์ต่างๆที่เขาจะมีการจัดงานกัน แล้วดูแต่ละคนที่จะไปบรรยายเนี่ยคุณดูสิ
อืม นะ
แล้วชุดความคิดเป็นแบบไหนไม่ต้องเดาเลยนะคะนี่ค่ะฝากคำถามไปเลยนะคะ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง